สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าข้อคิดจากคำวิงวอนยามเช้านะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเอียงพระโสตสดับถ้อยคำของข้าพระองค์ขอทรงฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ข้าแต่บรมกษัตริย์พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในเวลาเช้าขอสดับเสียงของข้าพระองค์ซึ่งข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องสักการบูชาแด่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงคำวิงวอนของท่านนะครับในตอนเช้านะฮะ ในฉบับ อี เอส วี เอ เอส วี King James นะฮะก็ได้พูดถึงว่าคนที่เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้คือดาวิดครับนะฮะเป็นบทเพลงที่ ใช้ขลุ่ยเป่าด้วยนะฮะเป็นบทเพลงขลุ่ยเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเราไม่รู้เหมือนกันไม่เคยได้ยินบทเพลงขลุ่ยของชาวอิสราเอลนะครับแต่มันเป็นบทเพลงขลุ่ยนะครับ มันมีบทเพลงสำหรับขลุ่ยด้วยนะครับ ในพระคัมภีร์ในหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งได้บอกว่าคำอธิษฐานขอการคุ้มครองรักษาถึงหัวหน้าคณะนักร้องสำหรับพวกขลุ่ยเพลงสดุดีของดาวิดนะฮะพระคัมภีร์ตรงนี้เราได้เห็นแรงจูงใจในคำวิงวอนของดาวิดสามประการด้วยกันในการอธิษฐานตอนเช้า เราจะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมไม่เป็นโยชูวาหรือโมเสสหรือคนใดก็ตามในพระคัมภีร์มักจะตื่นเช้าเพื่อจะมาวิงวอนต่อพระเจ้าและอะไรคือแรงจูงใจเหล่านั้นอันที่หนึ่งครับตอนนี้ก็คือความทุกข์ใจ ขอทรงฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ขอเอียงพระโสตสดับคำของข้าพระองค์แม้ว่าดาวิดเองนั้นมีความทุกข์ใจ อย่างที่ได้กล่าวนะครับตั้งแต่บทที่สามบทที่สี่บทที่ห้าบทที่สามนั้นถูกตามไล่ล่าบทที่สี่ถูกใส่ร้ายในบทที่ห้าก็ไม่รู้ว่าเจอเรื่องอะไรอีกนะครับแต่ว่าดาวิดเองนั้นก็ได้ วิงวอนต่อพระเจ้าความทุกข์เป็นแรงจูงใจที่ดีดังนั้นเองบางครั้งที่พระเจ้าอนุญาตให้เราเกิดความทุกข์นั้น ก็เพื่อจะเป็นแรงจูงใจให้กับเราที่จะฟังเสียงของพระเจ้าหรือร้องทูลต่อพระองค์ อันที่สองครับความมั่นใจพระคัมภีร์ได้บอกว่าในข้อที่หนึ่งบอกว่าขอสดับเสียงข้าพระองค์จะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับขอฟังเสียงคร่ำครวญขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ขอสดับเสียงของข้าพระองค์ทั้งสามข้อมีสามครั้งครับถึงสามครั้ง เขามั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงฟังที่ท่านกล่าวอย่างนั้นเพราะพระเจ้าทรงฟังท่านกำลังบอกว่าพระเจ้าสดับเสียงฟังเสียงของเขาแน่นอนนะเป็นภาพของชีวิตของคนที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าเมื่อคนมีประสบการณ์กับพระเจ้าเขาจะยิ่งอธิษฐานกับพระเจ้าแม้ว่าจะหดหู่ตกต่ำต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์แต่เขามั่นใจว่าพระองค์ทรงฟังเขาเพราะพระเจ้าเป็นพระบรมมหากษัตริย์ คำว่าพระบรมมหากษัตริย์หมายถึงผู้ที่ครอบครองเหนือจักรวาลผู้ทรงครอบครองเหนือสรรพสิ่งเรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงครอบครองเหนือสรรพสิ่งให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าท่ามกลางความรู้สึกทุกข์ใจ และพระคัมภีร์ในข้อที่สามบอกว่าข้าพระองค์เฝ้าคอยดูอยู่หมายความว่าเขาจดจ่อกับการที่พระเจ้าจะทรงตอบเขา คนที่อธิษฐานแล้วอธิษฐานจดจ่อกับพระเจ้านั้นหมายถึงเขาพร้อมที่จะฟังเสียงของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะตอบเขาเมื่อไหร่ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราจดจ่อกับคำอธิษฐานและคำตอบไหมครับอันที่สามครับข้อคิดจากการวิงวอนยามเช้าแรงจูงใจที่หนึ่งคือความทุกข์ใจแรงจูงใจที่สองความมั่นใจแรงจูงใจที่สามคือการมีวินัยครับการมีวินัยของการวิงวอนจะสังเกตตรงนี้บอกข้าพระองค์เตรียมในข้อที่สามข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องหอมบูชา คำว่าเตรียมหมายถึงอะไรครับหมายถึงพร้อมที่จะทำ และจัดเวลาล่วงหน้าที่จะทำจัดสิ่งต่างๆไว้ล่วงหน้า นี่คือสิ่งที่ท่านเองนั้นทำเป็นประจำทุกกิจวัตรของท่านนะฮะการอธิษฐานเป็นเรื่องของเป็นกิจวัตรของท่านดังนั้นเองการวิงวอนต่อพระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกครับ ทุกเช้าตื่นขึ้นมาวิงวอนต่อพระเจ้ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราตื่นเช้ามาแล้วก็ได้วิงวอนบางคนบอกตื่นเช้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอเริ่มสิ่งแรกด้วยการวิงวอนต่อพระเจ้าบอกพระเจ้าสัก ห้านาทีก็ได้มันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันเร็วขึ้นหรอกครับกับห้านาทีนั้นอธิษฐานห้านาทีให้การทรงนำของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับแต่ถ้ามีความทุกข์ใจก็ตื่นให้มันเช้าหน่อยนะครับและก็วิงวอนต่อพระเจ้าแรงจูงใจอันที่หนึ่งคือความทุกข์ใจแรงจูงใจที่สองคือความมั่นใจแรงจูงใจอันที่สามคือชีวิตที่มีวินัยถ้าเราทำอยู่แบบนี้นะครับแน่นอนว่าเราจะเป็นนักวิงวอนทุกๆเช้าทีเดียวและเราจะเห็นพรจากพระเจ้ามากเกินความเข้าใจพระเจ้าพรครับ